ดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะและคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะชาวราศีสิงห์ค่ะเราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกสามารถเลือกดูได้นะคะทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะคลิปนี้นะคะก็ตั้งใจทำไว้ค่ะเป็น guideline guidebook นะคะประจำปีสำหรับคนที่พลังงานตรงกันนะคะในคลิปเราก็จะเปิดดูพลังความรักนะคะเป็นภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะรายละเอียดก็จะมีทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยก็จะเป็นคนที่โสดสนิทณช่วงเวลานั้นๆไม่ได้มีใครเลยนะคะส่วนคนมีคู่ค่ะเป็นคนที่มีคู่กรณีคนที่คบหาพูดคุยหรือว่าคนที่คิดถึงในใจนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะได้ฟังอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะที่คนมีคู่ค่ะคนมีคู่นะคะคือคนที่มีคู่กรณีคนที่คบหาพูดคุยหรือว่าคนที่เราคิดถึงในใจนะคะอันดับแรกนะคะจะมาดูความสัมพันธ์ภาพรวมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแล้วเราจะมาดูทิศทางสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะความคิดความรู้สึกของคุณและเขานะคะแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำด้วยค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวมีมี่นะคะขอดูพลังงานปัจจุบันก่อนนะคะว่าตอนนี้ค่ะสิ่งที่คุณพบเจอในเรื่องราวของความรักเป็นยังไงกันบ้างนะคะในช่วงเวลาปลายเดือนธันวาคมจนถึงช่วงเดือนมกราคมนะคะสำหรับคนที่มีคู่ในตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นะคะกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะมีความสม่ำเสมอในการพูดคุยนะคะคือการติดต่อสื่อสารเนี่ยไม่ได้ขาดนะคะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะถ้าใครเอ่อก่อนหน้านี้พัฒนากันมาแบบเพื่อนนะคะดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพื่อนแล้วนะคะแล้วก็สำหรับคนที่คบหากันมานานนะคะดูเหมือนว่าในช่วงนี้นะคะความสัมพันธ์มันเริ่มขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าอะไรที่มันไม่เคยชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วก็ตัวคุณสองคนนะคะดูเหมือนจะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันสองต่อสองมากนักนะคะอาจจะมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักอยู่ด้วยตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูทิศทางแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกันบ้างนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะไรจะเกิดขึ้นบ้างค่ะในความสัมพันธ์ ดูเหมือนในปีนี้อะค่ะ ความสัมพันธ์มันมีอะไรให้ปรับหาเข้าหากันพอสมควรนะคะ อืม ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะค่ะ แรก ๆ นะคะ อาจจะแบบ ใช้ความรู้สึกนะคะมากเกินไปนะคะในความสัมพันธ์นะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอยากจะทุ่มเทอะไรบางอย่างให้กับเรานะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่แบบสามารถใช้เงินได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่า สิ่งที่พวกคุณเป็นณตอนนี้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วก็ ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะคะ เช่น คุณจะเริ่มใช้เหตุผลมากขึ้น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะเหมือนแบบอยากให้ตัวเองมั่นคงมากขึ้นนะคะ กำลังบิ้วตัวเองสร้างตัวเองเพื่อให้มั่นคงขึ้นในฐานะการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนเขาอยากจะดูแลคุณนะคะ อยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนในความสัมพันธ์มันจะมีอะไรการปรับตัวกันหลายรอบหลายอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในปีนี้นะคะ เราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ มิมี่ไม่ได้เปิดนะคะว่าภาพรวมความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูตอนนี้เลยค่ะ ดูเหมือนว่าความรักปีนี้อะค่ะจะหวานมากๆเลยนะคะ ตัวคุณและเขาจะมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันนะคะ มันจะเป็นความสุขที่คุณสองคนมอบให้กันตลอดเวลานะคะ แม้จะมีอะไรที่แตกต่างนะคะสำหรับคนสองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพ สถานะทางสังคมหรืออะไรอื่นๆนะคะ ในปีนี้คุณจะไม่เหงาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้ามาดูแลคุณตลอดทั้งปีเลยค่ะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักในปีนี้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าความฝันของคุณได้เป็นจริงแล้วเมื่อได้พบเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะในความสัมพันธ์ จริงๆแล้วอะค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างจะมีอะไรให้คิดมากคิดหนักพอสมควรนะคะ เหมือนคุณต้องการเรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักอะค่ะ เดี๋ยวขอดูทีละเรื่องเลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีหลายประเด็นให้เราได้พูดคุยนะคะ อันดับแรกอะค่ะ อันดับแรกนะคะ ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้ค่ะ จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณพอสมควรนะคะ การที่คุณเคยมีความรักแล้วเครียดคิดมาก หรือว่ารู้สึกว่าโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณอยากจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนเป็นการเติมเต็มให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เช่น การมีเขาทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น หรือว่าอยากจะทำสิ่งดีๆให้ตัวเองมากขึ้น หรือว่าเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าลึกๆตัวคุณเองอะค่ะ มีอะไรให้เครียดคิดมากพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักค่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตก็ได้นะคะ หรือว่าคนในอดีตที่ตามหลอกหลอนคุณอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองก็ตัดสินใจนะคะ เลือกที่จะมองอนาคตมากกว่าค่ะ เพราะคุณทนความยากลำบากในความสัมพันธ์ไม่ไหว หรือว่าความสัมพันธ์ที่ มันเขาเรียกว่าอะไรคะ มันปรับตัวเข้าหากันยากอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนนะคะ อาจจะคิดถึงคนเก่าๆไปด้วยก็ได้นะคะ คนที่เคยแบบอยากจะชัดเจนด้วย หรือว่า คนที่ติดอยู่ในใจอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีนี้นะคะ เดี๋ยวขออ่านสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่คนเก่าๆติดอยู่ในใจค่ะ ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าแบบเหมือนคิดมากในเรื่องราวของความรักนะคะ ระหว่างคนที่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็คนในอดีตอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคุณก็เหมือนแบบอยากจะตัดตัดสินใจทำอะไรให้มันจบๆหรือว่าชัดเจนอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเลือกทางไหนดี หรือว่าควรจะทุ่มเทให้ฝ่ายไหนดีอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือให้ดูอนาคตยาวๆนะคะ ให้ดูคนที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าลำบากใจหรือว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ใช่คนที่บอกรักแต่ไม่ดูแลอะไรแบบนี้นะคะ ต้องเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็สามารถพัฒนาต่อไปได้ทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จได้อะไรแบบนี้ค่ะ ถึงจะเป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือ เหมือนเดิมเลยค่ะ คนที่บอกรักแต่ไม่ดูแล คนที่บอกรักแต่ทำตัวเหมือนไม่รักอะค่ะ สิ่งนั้นเนี่ยดูเหมือนไพ่ไม่อยากให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ เขาอยากจะให้คุณเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง แล้วก็สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสนุกสนานร่าเริง สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนชีวิตนี้มันมีอะไรที่แบบ น่าสนุก น่าค้นหาขึ้นอีกเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนเขาอยากจะให้มองอนาคตไกลๆมากกว่านะคะ มากกว่าปัจจุบันหรือว่าอดีตที่เคยผ่านมาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของคุณและเขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เป็นเกี่ยวกับภาพรวมของชีวิตของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ ชาวราศีสิงห์คะ ดูเหมือนว่าในปีนี้ค่ะ อยากจะมีคนกลับเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆนะคะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจค่ะ แล้วก็คุณเคยวิ่งตามเขาอะไรแบบนี้นะคะ คนที่ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนยากลำบากในความสัมพันธ์ในการพัฒนาค่ะ เหมือนเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในปีนี้ค่ะ คนที่คุณรู้สึกว่า move on ไม่ได้ แล้วก็ทำใจยากลำบากมากในความสัมพันธ์นะคะ อืม แต่ว่าดูเหมือนตัวคุณนะคะ ถึงแม้จะทำใจยากลำบากแค่ไหน แต่คุณ สิ่งที่คุณจะเลือกนะคะ คุณจะไม่เลือกอะไรที่มันยากลำบากสำหรับตัวเอง หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ หรือว่ามันไม่ได้เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ ดูเหมือนคุณก็จะใช้ บางคนนะคะ แทบจะไม่ใช้เวลาคิดเลยนะคะ ดูเหมือนว่าต่อให้เขาอยู่ในใจลึกๆก็ตาม แต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถเป็นความสุขให้คุณได้ คุณก็จะเลือกความสุขให้กับตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีค่ะ คุณผ่านการคิดแล้วก็ตรึกตรองมานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนคุณจะใจแข็งเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ มาดูสถานการณ์ของเขาบ้างนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สถานการณ์ของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูเหมือนว่า เอ่อ อีกฝ่ายหนึ่งของคุณนะคะ ในปีนี้นะคะ จะเป็นปีที่เขาบิวตัวเองสร้างตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่อง เอ่อ พื้นฐานในด้านการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ ปีนี้จะเป็นปีที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วด้วยค่ะ บางคนจะประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์บางทีมันก็จะดูนิ่งๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่า ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็ความประสบความสำเร็จของเขาในปีนี้เนี่ย ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เอ่อ ตัวเขาเองเนี่ย ถึงแม้ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ขยับขยายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังจะทำอะไรแบบเดิมๆอยู่ แล้วก็เหมือนทำสิ่งเดิมซ้ำๆอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาอะค่ะ ที่มีในความสัมพันธ์ในปีนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาเริ่มที่ชาวราศีสิงห์กันเลยนะคะ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์นะคะ คิดแล้วก็รู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนคุณนะคะ กำลังแบบ เหมือนแอบส่องแอบมองหรือว่าทำอะไรอย่างลับๆอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อืม ดูเหมือนว่า ถ้าเราเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงอะนะคะ บางคนอาจจะมีแบบ คนสองคนในใจอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ให้ต้องเลือกนะคะ เหมือนปีนี้จะเป็นปีที่คุณชั่งใจอะค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะ แต่เรื่องนี้มันเด่นขึ้นมาเฉยๆอะค่ะ มันก็เลยแบบ มันไม่สามารถอ่านเป็นเรื่องอื่นได้อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณยังมัวคิดถึงคนที่เคยทำให้คุณเสียใจอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ เรามาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างในความสัมพันธ์ค่ะ สิ่งที่เขาคิดแล้วก็ เอ่อ หวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากจะดูแล เทคแคร์ นะคะ แล้วก็อยากจะมอบความมั่นคงให้กับคุณค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าใครอะค่ะ ดีลกับคนที่เคยคบกันมา แล้วก็เคยจบกันไป แล้วก็กลับมาดีลกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาพูดคุยกันนะคะ มันจะมีการ เอ่อ พูดคุยเรื่องการกลับมาคบ หรือว่าคบหากันอีกครั้งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วตัวเขาอะค่ะ คราวนี้จะแบบ เหมือนจะปกป้อง แล้วก็จะพยายามมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าพูดถึงคนเก่าๆนะคะ แต่ว่าใครนะคะที่เป็นคนใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ อืม ดูเหมือนตัวเขาเองอะค่ะ อยากจะดูแลคุณเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ อาจจะดูแลในเรื่องการเงินของเราด้วยก็เป็นได้นะคะ แล้วเขาจะเป็นความอบอุ่น เป็นความสุขให้กับคุณนะคะ อะไรที่มันไม่ดีหรือว่า แม้กระทั่งเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีที่เขาได้ยินมาค่ะ เขาจะไม่สนใจนะคะ เขาจะโฟกัสแต่เรื่องความรักที่เขามอบให้กับคุณอย่างเดียวค่ะ ดูเขารักจริงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำบ้างอะไรบ้างนะคะในปีนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือ คือไพ่นี้ขึ้นมาเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นคนเก่าๆที่เคยคบกันมาหรือว่าเคยแบบมีอะไรที่มันชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ที่ห่างหายกันไป มันขึ้นมาแบบใต้สำรับตลอดเลยอะ ไม่รู้ว่า เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ว่าเขาคิดถึงคุณหรือคุณคิดถึงเขามากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ในปีนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือคุณนะคะสามารถเชื่อตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงอะไรแบบนี้นะคะ เช่น คนคนนั้นคิดถึงเราไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เขารู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ตอบได้เลยนะว่าจริง แล้วก็ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คืออย่าให้อย่าคิดมาก อย่าเครียดนะคะ ให้ใช้ชีวิตกับปัจจุบันค่ะ แล้วก็มองที่อนาคตยาวๆนะคะ เช่น สิบ ปี ยี่สิบ ปีอะไรแบบค่ะ เช่นว่าถ้าเลือกคนนี้แล้ว เขาจะสามารถเป็นความสุขในระยะยาวให้เราได้หรือเปล่า หรือเป็นแค่ความสุขสุขชั่วครั้งชั่วคราวอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวเราควรปฏิบัติตัวยังไงในความสัมพันธ์นี้กันบ้างค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอย่ามัวโฟกัสแต่ความสุขของตัวเองนะคะ ให้โฟกัสสิ่งรอบตัวแล้วก็ความฝันของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ความคิดความรู้สึกชั่วคราวในช่วงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะมันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดได้หรือว่าพบเจอกับความผิดหวังนะคะ แต่การโฟกัสในชีวิตหลายๆด้านนะคะ มันจะทำให้คุณมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อม แล้วก็เพียบพร้อมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันเป็นความสุขที่มั่นคงในระยะยาวด้วยอะไรแบบนี้ค่ะเช่น อย่าโฟกัสในเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ ให้โฟกัสในเรื่องการงานการเงิน ความฝันของตัวเอง ชีวิตภาพรวมของตัวเองด้วย มิตรภาพ ครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากจะสมหวังในความรักในปีนี้ค่ะจริงๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าความรักในปีนี้อ่ะจริงๆแล้วมันดูเหมือนว่าอุปสรรคอะไรต่างๆมันไม่มีแล้วนะคะ มันมีแต่ความรักที่มีให้แก่กันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือหนึ่งค่ะ ความคิดมากของตัวเองนะคะ แล้วก็ความสุขค่ะ ที่คุณรู้สึกว่ามันขาดแคลนนะคะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าให้เติมเต็มตัวเองด้วยความสุขแล้วก็สิ่งที่เราชอบค่ะ ทำสิ่งที่เราชอบเยอะๆ แล้วก็วางแผนอนาคตไว้ด้วยค่ะอะไรที่มันยังมาไม่ถึงอะค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของมันที่จะเกิดขึ้นนะคะ อยากจะให้คุณเปิดใจให้กว้าง ใช้ชีวิตกับปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ความโศกเศร้าในอดีตนะคะ หรือเรื่องราวแย่ๆในชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ อยากจะให้คุณเข้มแข็งขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้สนุกสนานค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเรื่องราวความรักของคุณในปีนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มิมี่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะได้ประสบความสำเร็จในความรัก แล้วก็มีความรักที่สุขสมหวังในทุกๆคนเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ค่ะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ mimithetarot นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะในดวงความรักสำหรับเดือนมกราคมของพวกคุณค่ะ สำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ